ครับ ไม่ใช่ครับ
อร่อย อร่อย
เห็นพี่ๆเขาว่าหนึ่งร้อยค่ะ บอสซอมีใครไปไหมคะ พี่พร้อมออกให้สองพัน โอ้คอมเมนต์ยาวมากเลย
โอ้ยดี ไปแล้วค่ะ อันนี้รอเช็คบิลครั้งเดียวเลย ไม่เอา
ชอบกินเรซิน อย่าให้บ่อยง้อแง่ได้ลงยาก พี่ก้อยพี่สาวผม และกลุ่มแม่ๆที่รู้จักผมมานานนี้จะรู้ว่าบอยเป็นคนแบบยังไง พอพอบทจะ บทจะแบบไม่พูดคือจะไม่พูดเลย บทสิเบาๆคือเบาๆเลย ไม่ไม่อธิบายแล้วก็ไม่ไม่อะไรเลย
บางทีคนคนทำงานนะคะ เหมือนอย่างเราเราแบบ เรามีเรื่องที่จะต้องให้เจอเยอะ ถ้าทุกคนพูดว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตที่จะต้องมีปัญหามีอะไรใช่ แต่ การการใช้ชีวิตแบบเราอะ ให้อดทนแล้วใช่ไหมเราต้องอดทนเพิ่มขึ้นเป็นอีกแบบไม่รู้กี่เท่า
หลายเท่า ถามแอนเบิงคือเขาเขาอยู่ไกลบอยอะเขารู้เลย ตอนนี้ว่าบอยแบบแต่ละวันบอยทำอะไรบ้าง ทั้งงานที่วงคือตรงนั้นคือมันเป็นหลักอยู่แล้ว ที่เราจะทิ้งไม่ได้แม้แต่เรื่องเดียว คือบอยก็อธิบายก็เล่าให้แอนฟังแอนคือคือแอนก็เคยอยู่แต่แบบ ไปไปไปทำงานเนาะแต่ไม่ไม่เคยมามาจัดการมารู้เรื่องพวกนี้บอยก็จะบอกว่ามัน มันจะไว้ใจหรือวางใจอะไรไม่ได้เลย เราจะบอกว่าเอาทำไมไม่หาคนช่วย อันนี้มันพูดได้อยู่แต่มันทำในในเรื่องในความจริงแล้วคือมันมันทำยากที่จะให้ทุกคนมารองรับว่าจะต้องทำอันนี้แทนเรา
ใช่ทีแรกอะตอนที่เข้าตอนที่มาเริ่มเริ่มที่จะคุยกัน เรารู้สึกว่า เอ้า เป็นอย่างว่าก็เหตุ
มันสิยากปานนั้นเลย
ไม่ใช่คือแบบทำไมเขาต้องทำเองขนาดนี้เลยวะทำไมแบบไม่มีคนช่วยเขาเลยเหรอคือคนอยู่รอบข้างเขาต้องเยอะต้องแยะทำไมแบบ ทำไมเขาต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ใช่สิถ้าเป็นเราเราแบบ เราต้องนี่ได้คือหนูอะเป็นคนคิดแบบคือคือคือเราเราเราไม่ได้ลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นไงทีนี้พอเราแบบเข้ามาสัมผัสอะเอาง่ายๆเลยขนาดแอนอยู่ใกล้กับแกใช่ไหมคือแอนก็ยังแอนก็ยังไม่เข้าใจนะ บางที่แอนก็ยังไม่เข้าใจแอนก็ยังมีงอแงมีแบบไม่เข้าใจไม่เข้าใจในตัวเขาอะว่าทำไมถึงแบบ ถึงต้องทำอะไรขนาดนี้อะไรเงี้ย มัน พอพอเราได้ยินเราได้คุยกันมากขึ้นเนี่ยมันมันก็ทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อ มันก็ใช่ถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นเราเราเป็นพี่เขาเราก็ต้องทำแบบนั้นอะไรเงี้ย มันก็เข้าใจกันมากขึ้น คือแต่พูดถึงว่า คือเก่งอ่ะแล้วก็ <laughs> รับผิดชอบรับผิดชอบแบบเยอะแล้วก็มันมันเป็นอะไรที่แบบมันไม่มีเรื่องของตัวเองเลยอ่ะมันไม่มีคำว่าเรื่องของตัวเองเลย มันมันคือเรื่องของทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้กระทั่งแฟนคลับ เนี่ยคือมันเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเขาไปแล้ว นะคะ แล้วแล้วคือแบบว่า เอาจริงมันก็ไม่เรื่องของเจ้าของอ่ะ ไม่มีเลย เปอร์เซ็นต์ ขนาด จะบอกว่ายังไงขนาดขนาดเรื่องเรื่องเรื่องของตัวเองเนี่ยเนาะเรายังมาคิดเลยว่าถ้าสมมติว่าอย่างอย่างเราจะไปเที่ยวเนี่ยเรายังมาคิดเลยว่า เขาจะอยู่ยังไงวะมันต้องมันก็ต้องหลายวันนะในความรู้สึกเราอะเราแบบเขาก็อยากไปเที่ยวเราก็ไม่เคยไปเราไม่เคยมีโอกาสไปแล้วมันเป็นมันเป็นห้าวันห้าวันในปีนี้ที่เราจะได้พักแล้ว ห้าวันในปีนี้ที่เราจะได้พักคือหลังจากนี้คือเราก็ทำงานเหมือนกันเราก็หนักนะ
หลังจากนี้ก็ยาวแบบยาวข้าม บอยจะบอกว่าในในชีวิตที่เป็นบอยอ่ะที่คนเห็นบอยไปถ่ายรูปที่นั่นที่นี่ ไปเมืองนอกไปมาเกือบรอบโลก ที่ไปเพราะว่างานไปทำงานไปแล้วได้ตังค์ไม่เคยตั้งใจที่ว่าไปแล้ววันนี้จะนอนให้เต็มอิ่ม เมื่อนี้สิกิน จะไปเดินกินอะไรที่อร่อยอร่อย
อืม
จะมานั่งดื่มและจะนอนให้สบายสบาย บอยไม่เคย ไม่เคยทั้งทั้งที่แบบหาเงินได้เยอะนะบางบางเทื่อกับไม่ไม่คือ เขาสิได้นอนแต่อยู่ในโรงพยาบาลเท่านั้นบ่วะมันสิไหมคือบอยได้นอนอยู่เฉยๆคือช่วงที่ป่วย
อืม
ช่วงที่ผมผ่าตัดอ่ะผมค่อยได้รู้ว่าอ๋อ
อาทิตย์หนึ่ง
อันนี้คือการ อันนี้คือการที่เขาได้พักผ่อนเป็นบอก บอกมาเราสิให้เด้เอาจริงๆพี่พี่ไม่เคยเที่ยวนะไม่ไม่เคยแบบ แล้วคือคือเราเราไม่รู้ว่ามันต้องเที่ยว
แล้วทุกคนรู้ไหมว่าว่าว่าก่อนที่จะเข้าโรงพยาบาลคือตั้งใจจะไปเที่ยวกัน <laughs> ไม่หรอกหนูไม่รู้แต่พี่เขาจะมาชวนหนูไปเที่ยวแต่คือหนูอ่ะ หนูก็ไม่รู้ไงว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นรู้แต่ว่าไม่สบายแล้วอยู่ดีก็มาเข้าโรงพยาบาลมาผ่าตัดเอ้ามันไม่ได้มีแบบมันไม่ได้มีอะไรมาบอกล่วงหน้าเลยว่าพี่จะต้องไม่สบายพี่จะต้องเข้าผ่าตัดถึงขั้นผ่าตัดเลยนะอะไรเงี้ย
กดไลก์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ